โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CDAY MAN นั่นเองนะครับ ช่อง CDAY MAN ครับ วันนี้ครับจะมาจับผิดนั่นเองนะครับ มีของอย่างชาวหนุ่มบังกลาเทศนะครับ ได้มีการโพสต์ในกลุ่มของเลสฮอกนะครับว่ารายการของดิโดมาเอเลซีรีส์เนี่ยโกงหรือเปล่าทำไมก่อคะแนนให้กับอินเดียจังดิโดมาน่าจะเป็นรายการของอินเดียนี่อินเดียนะครับ แล้วก็แฟนๆของบังกลาเทศเนี่ย ก็เหมือนว่า เอ้ย ตังหงิดตังหงิดกันแล้วว่า เอ้ย คะแนนของคุณเนี่ยที่คุณกรอกมาเนี่ยทำไมคะแนนของอินเดียเนี่ยมันเพิ่มเยอะจัง อย่างเช่น อ่ะ เราจะมาดูกลุ่มเดียนก่อนนะครับ ที่ผมมาแคปมานะครับ อ่ะ ทีมของอย่าง T อะไรนะ ที เอส จี เนาะ ที เอส จี มี สามสิบเจ็ด นะ ในรอบของ placement point นะครับ สามสิบเจ็ด คะแนน แล้วก็ Elim ห้าสิบสาม เท่ากับ หนึ่งร้อย หรือเปล่างง อันนี้จริงมันบวกได้ เก้าสิบ นะครับ เนี่ยใครๆก็คิดเลขได้ครับ มันได้ประมาณ เก้าสิบ แต้ม เนาะ เฮ้ย อันเนี้ยงงครับท่านผู้ชม เฮ้ย ได้ไงมันเป็น หนึ่งร้อย ได้ไงบวกมา สิบ แต้มเลยนะ และอันดับสองครับ เป็นในสอง โอ พี นะครับ จุด จี อาร์ นะ คือเขาบวกได้ ห้าสิบห้า คะแนน แต่ว่า สิบสี่ ในเรื่องของ placement ก็คือคะแนนอันดับ สิบสี่ นะครับ ในเรื่องของคะแนน Elim สามสิบสี่ มันจะต้องเป็นประมาณสัก สี่สิบแปด แต่เขาบวกได้ ห้าสิบห้า นะครับ นี่ นอกนั้นคือ คือมันมีบางทีมที่ว่าอินเดียอาจจะไม่ได้บวกเพิ่มมา แล้วก็ทีม อ่า ทีมโซนะครับ เอส แปด ยู ที่ใช้โปรแกรมโกงบวกได้ สามสิบสาม คะแนน สิบ ยี่สิบ บวก สิบ สามสิบสาม อันเนี้ยยังไงไม่ค่อยแน่ใจนะครับ เนี่ยมีแต่อินเดียทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยคุณดูครับ มีแต่อินเดียจริงๆครับ ทีมแบบโซนซีที่ถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดจริงๆอ่ะคนดู มันควรที่จะแบบประมาณว่าคือ มีทีมไทยบ้างที่ผิดพลาด ฟอลคอนบ้างที่ผิดพลาดอะไรเงี้ย เออ อันนี้เรามาดูสำหรับในส่วนของอย่าง อันนี้ดีกว่านะครับ อ่ะ ที่มานับคะแนนผิดวันไหนบ้างนะครับ โอ้โห หลายวันเลยนะคุณดูนะ stage สามนะครับ Day แปด Day เก้า Day เจ็ด เอ้ย นับคะแนนผิดสามวันเลยเหรอ มาครับคนดูครับ เรามาจับผิดกันดีกว่านะครับ อ่ะ อันนี้คือแค่วันเดียวนะ Day เจ็ด นะครับ Day เจ็ด ก็คือวันที่เจ็ดของการแข่งขันนะครับ South Asia เจอกับ C นะ อ่ะ ดับเบิลยู จี ครับ หนึ่งร้อยสิบสอง คะแนน อันนี้ถูกต้องนะครับ ทีฟอลคอนครับ ก็ หนึ่งร้อยสิบสอง คะแนนถูกต้องครับ แล้วก็ เอ้ย โอ พี จุด จี อาร์ เก้าสิบสาม แต่เขานับได้ หนึ่งร้อย ครับ โอ้ย เฮ้ย อันนี้ถูกต้องนะครับ G O D L เนี่ย God เนี่ย God Light ใช่ไหมเออ ถูกต้องนะครับ แต่อันนี้ผิดว่ะ เนี่ย โอ พี ครับ ผิดคะแนนผิดนะครับ เฮ้ย ทีมโซ เก้าสิบสี่อ๋อห้าสิบ ห้าสิบ อันนี้ก็ผิดครับคนดูครับเนี่ย เอส แปด ยู แอล ครับคนดูครับ เนี่ย หกสิบเอ็ด ครับ แต่ว่าเขียนไว้ หกสิบสี่ โอ้ย อินเดียนะ พี อี ถูกต้องครับ Heavy ก็ถูกต้องครับ ที จี ถูกต้องครับ เอ็น จี ถูกต้องครับ เอ้ย เฮ้ย ผิดสองทีมแล้วเป็นทีมอินเดียที่ผิดด้วยนะครับ เฮ้ย อย่างนี้มันเกินไปหรือเปล่าครับคนดูครับ เฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูอีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับ มาครับคะแนนรวมวันที่เก้านะครับ Play Off วันที่เก้านะ โอเคครับ ที เอ็น ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อันนี้เราไปดูแล้วเนาะ เนี่ย นับคะแนนจริงผิดด้วยครับ นับคะแนนผิดจริงด้วยนะครับ ในไลฟ์สุดเขายังไม่แก้นะครับ เนี่ยหนึ่งร้อยแต้มครับคนดูครับ อาวีด้าถูกต้องนะครับ เก้าสิบเอ็ด นะ ก็อตไลท์นะครับ แปดสิบสาม อันนี้ถูกต้องครับ ฮอตช็อตถูกต้องครับ เฮ้ย ทีมประเทศอื่นถูกต้องหมดเลยนะครับ อันนี้ สี่สิบแปด เอ้ย สี่สิบแปด แต่ได้ ห้าสิบห้า อันนี้ผิดนะเนี่ย เออ ผิดครับ อ่า ที จี ถูกครับ แล้วก็ถูกหมดเลยนะครับ ที่ไม่ใช่อินเดียถูกหมดเลยอ่ะ ที อี ครับ สี่สิบสี่ อ่า ถูกต้อง เอ็น จี สามสิบแปด ถูกต้องนะครับ เนี่ย ทีมซอยเนี่ย เอส แปด ยู แอล เนี่ย ได้ สามสิบ แต้ม แต่เขานับได้เป็น สามสิบสาม แต้มเลยครับ เฮ้ย อันเนี้ยโกงครับ โกงแล้วนะ คนดูนะ เฮ้ย เริ่มทำมานานยังเนี่ย ผมว่าน่าจะเริ่มทำมานานแล้วหรือเปล่าครับ มีรอบวันที่สิบเอ็ด อ่ะ เดี๋ยวเรามานับดูวันที่สิบเอ็ดดีกว่านะครับ ผมไม่รู้ว่าวันที่สิบเอ็ด แล้วเขาขึ้นคะแนนรวมก่อนวะ มันต้องขึ้นคะแนนรวมก่อน ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ ไปครับ ฟอลคอน เก้าสิบ แต้ม อ่ะ อันนี้ถูกต้องนะครับ ฟอลคอน เก้าสิบ แต้มนะครับ อันนี้ ที อี แปดสิบแปด ถูกต้องครับ เลสซอก เจ็ดสิบเจ็ด ถูกต้องครับ โอ้ย อินเดีย อินเดียมีน้อยมากครับ รอบนี้ มีน้อยจริงก็เลยน่าจะไม่มีอะไรนะครับ เฮ้ย อันนี้เกินไปครับ อินเดียครับ ในวันที่อินเดียเยอะ นับคะแนนผิดเฉยเลยว่ะ เรามาดูแบบ เพย์ออฟ แบบวันที่สามแล้วกันนะครับ ผมว่าน่าจะมีอะไรที่มันตังหงิดตังหงิดแน่นอนนะครับ คุณดูครับ เนี่ย คุณดูอาวิด้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถูกต้องครับ เอาดูทีมอินเดียดีกว่า ที จี ครับ เก้าสิบ ถูกต้องครับ ก็อตไลท์ โอ้ สิบเอ็ด อันนี้ถูกต้องนะครับ ที จี ห้าสิบสาม อ่า อันนี้ถูกต้องครับ อิมโซย ห้าสิบเอ็ด ถูกต้องครับ ที จี เอส ห้าสิบ อันนี้ถูกต้องครับ ที อี ผมว่าวันแรกๆเขาน่าจะไม่ได้ กรอกนะเพราะว่าวันที่ วันที่เจ็ดวันที่แปดและวันที่เก้าผมว่าเขาจงใจที่จะเพิ่มคะแนนให้เพราะว่ามันไม่ทันแล้วนะครับเรามาดูของตารางคะแนนรวมดีกว่าเพราะว่า เพราะว่าเขาว่าอยากโกงผมว่าน่าจะโกงแน่ๆแหละครับแต่อาจจะโกงทุกวันไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากคือมันมันต้องเอาทีมผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบอ่ารอบ Point Rush ใช่ปะล่ะเออ นะครับดูครับตารางคะแนนรวมเนี่ยครับคุณดูครับอันนี้คือตารางคะแนนรวมของอินเดียนะครับตกรอบหมดเลยนะเนี่ยถ้าเอาอย่างนี้เนี่ย เออผ่านเข้ารอบไม่แค่กี่ทีมนะครับ Point Rush คือเอาสิบสองทีม top สิบสองนะครับเนี่ยเขาโกงเลสฮอกโกงอันนี้เลยนะครับโกงเลสฮอกโกงปากีสถานหมดเลยนะครับเนี่ย คือถ้าไม่ได้โกงคะแนน ที จี เนี่ย ที จี เอส เนี่ย ผมว่าน่าจะมีโอกาสตกรอบนะครับเพราะว่าการโกงคะแนนตั้งสามวันไปเนี่ย โอ้มีผลนะครับเนี่ย โกงแค่หนึ่งถึงสองคะแนนก็มีผลครับคนดูครับอันนี้เกินไปทุกคนคิดเห็นยังไงกับรายการบางบางอย่างนี้ครับรายการอินเดียที่คนอินเดียเป็นคนจัดแต่ว่ารายการนี้มีระดับทั่วโลกเลยนะครับก็คือลาตินก็มี เซาท์เอเชียก็มีนะครับอันนี้ก็แข่งทั้งประเทศไทยเวียดนามอินโดอินเดียบังกลาเทศแล้วก็ปากีสถานซึ่งบอกเลยว่ารวมในโซนของเอเชียเลยนะ โกงแบบนี้ทุกคนเห็นยังไงคอมเมนต์กันด้วยนะครับอืมอันนี้น่าผิดหวังจริงๆครับรายการระดับนี้มาโกงเรื่องคะแนนให้กับอินเดียเนี่ยเกินไปครับคนดูครับ